จากภาพนี้ทุกคนเห็นแสงประหลาดรุ้งๆแผ่ออกเป็นวงกว้างไหมครับ แสงนี้เชื่อกันว่าคือแสงฉัพพรรณรังสีที่เกิดจากบารมีของครูบากฤษดาสุเมโธ วัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูน นี่คือภาพจากเหตุการณ์วันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 67 เวลาประมาณ 17:30 น.หลังจากงานถวายผ้ากฐินวัดห้วยยาบจังหวัดลำพูน ซึ่งครูบากฤษดาสุเมโธ วัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูน ร่วมกับศิษยานุศิษย์เป็นเจ้าภาพ หลังจากถวายผ้ากฐินเสร็จ ได้มีการนำผ้าห่มที่เป็นหนึ่งในบริวารผ้ากฐินที่ถูกถักทอโดยคุณยายท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นศิษย์ที่เคารพศรัทธาครูบากฤษดามากๆที่จังหวัดเชียงใหม่ ถักเองด้วยมือและถักด้วยความประณีต ใช้เวลาถักนานถึง 2 ปีกว่าจะเสร็จนำมาห่มพระเจดีย์ของวัดห้วยยาบ ตอนแรกคุณยายก็ไม่ได้ตั้งใจนำมาห่มพระเจดีย์แห่งนี้หรอกนะครับ แค่ตั้งใจจะมาถวายครูบาเท่านั้น จึงไม่ได้มีการวัดขนาดความกว้างความสูงของเจดีย์แต่อย่างใด ดังนั้นก่อนที่ครูบาจะสั่งให้ศิษย์นำผ้าไปห่มพระเจดีย์ทุกคนจึงสงสัยว่า เอ๊ะ มันจะห่มพอหรอครับครูบา ผ้ามันดูผืนเล็กๆไปนะ แต่เมื่อครูบาท่านบอกห่มได้ก็คือห่มได้ ทุกคนก็เลยช่วยกันนำผ้าขึ้นไปห่มตามที่ท่านสั่ง ซึ่งก็ปรากฏว่าผ้าผืนนี้สามารถห่มรอบพระเจดีย์ของวัดห้วยยาบได้อย่างพอดีเป๊ะๆตามคำที่ครูบาบอกราวกับตาเห็น อันนี้เป็นความอัศจรรย์อันแรกนะครับ ส่วนความอัศจรรย์อีกอย่างก็คือ ตลอดเวลาตั้งแต่มีการห่มผ้าพระเจดีย์จนกระทั่งพิธีนมัสการพระเจดีย์ซึ่งนำโดยครูบากฤษดานั้น ก็มีคนบังเอิญถ่ายภาพท้องฟ้าเหนือยอดพระเจดีย์ปรากฏเป็นแสงประหลาดตามที่เห็นในภาพนี้พอดิบพอดีเลยนะครับ ซึ่งก็นับเป็นแสงได้ 6 สี มีสีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง สีขาว สีส้ม และ 5 สีรวมกัน หรือที่เรียกกันว่าแสงฉัพพรรณรังสี ซึ่งเป็นแสงที่เกี่ยวกับการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ภาพนี้ไม่ได้มีการตัดต่อใดๆ และตัวผมเองก็ค่อนข้างมั่นใจมากๆว่า แสงที่ปรากฏในภาพไม่ใช่แสงแฟลร์หรือเป็นแสงแดดที่กระทบโดนเลนส์กล้องอย่างแน่นอน บวกกับว่าถ้าใครรู้จักครูบากฤษดาหรือได้เคยสัมผัสปาฏิหาริย์ของท่าน จะมั่นใจเลยว่าแสงฉัพพรรณรังสีนี้ต้องเกิดจากความศักดิ์สิทธิ์เกิดจากบุญญาฤทธิ์เกิดจากบารมีที่สั่งสมมาของพระโพธิสัตว์เต็มภูมิ ผู้ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าอย่างครูบากฤษดาสุเมโธอย่างแน่นอน ก็นับได้ว่าผู้ที่ได้ร่วมพิธีอย่างผมและอีกหลาย ๆ ท่านก็โชคดีมาก ๆ ที่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี้ ก็ขอทุกท่านอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ และสำหรับใครที่อยากทราบประวัติครูบากฤษดาสุเมโธก็สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้ บอกไว้คร่าวๆว่าบารมีครูบากฤษดานั้นไม่ธรรมดา ในวัยอายุ 48 ปีของท่านตอนนี้ ท่านได้ทำการบูรณะเสนาสนะต่างๆของวัดท่าน และวัดใกล้เคียงจนเสร็จสมบูรณ์มาแล้วมากมาย ถ้าบารมีไม่ถึงทำไม่ได้อย่างแน่นอน